EP5 เริ่มมาที่ ลุงโมทักกำลังลองโทรหาเบอร์โทรล่าสุด ของโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า ที่มีชื่อเดียวกับพ่อของพระเอก ขณะที่ลุงโมทักกำลังรอคนรับโทรศัพท์ พระเอกก็เดินมาหน้าร้านพอดี และรับโทรศัพท์ ลุงโมทักก็ตกใจมากที่เป็นพ่อของพระเอกจริงๆ พระเอกก็ถามลุงโมทักว่า โทรมาหาเขาทำไมหรอ ลุงโมทักก็บอกว่า เขาจะบอกว่าเขามีโทรศัพท์แล้ว แต่ลุงโมทักก็ไม่บอกพระเอก ว่าคนที่เกี่ยวกับลุงโมทักคือพ่อของพระเอก ซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันกับลุงโมทักเมื่อ7 ปีก่อน และป้าชูกับฮานา ก็รู้เหมือนกัน ว่าพ่อกับแม่ของพระเอก มีคดีเกี่ยวข้องกับลุงโมทัก ป้าชู ก็บอกให้พระเอกเตรียมเปิดร้านบะหมี่กันเถอะ ตัดมาที่ ปีศาจชาย หรือปีศาจที่พวกพระเอกตาหากันอยู่ หลังจากทำภารกิจเสร็จ ที่มอบหมายมาจากเจ้าของโรงงาน เขาก็จำได้ว่าต้องซื้อเค้กกลับไปด้วย เลยต้องแวะร้านเค้กขณะนั้นก็มีสาวคนหนึ่ง มาซื้อของในร้านเหมือนกัน ปีศาจชาย ได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีปีศาจอยู่ในร่างเหมือนกัน และเธอก็ทำการซื้อของและเดินออกไป โดยที่ปีศาจชาย ก็จ้องมองจนออกจากร้านไป ตัดมาที่ ผู้หญิงที่ซื้อของ หรือปีศาจสาว ที่ซื้อของกลับมาที่บ้านของตัวเอง และเธออยู่กับสามีสองคน ขณะที่ สามีกำลังไปอาบน้ำปีศาจสาว ก็ได้หยิบเนยถั่วออกมา เพื่อจะเอามาผสมในอาหาร ให้สามีกิน แต่เธอรู้อยู่แล้ว ว่าสามีเธอแพ้ถั่วหนักมาก เมื่อเธอทำอาหารเสร็จ ก็เรียกสามีมากินอาหารนั้น สามีก็มากินอย่างมีความสุขและไม่ได้คิดสงสัยอะไร สามีก็ได้กินน้ำผักที่เธอทำไว้ และเธอก็ได้ถามสามีว่า มีอาการเป็นอย่างไรบ้าง สามีก็เริ่มมีอาการหายใจไม่ออก สามีก็พยายามเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อไปเอายาแก้แพ้มากิน แต่เธอได้เอายาทั้งหมดทิ้งไปหมดแล้วทำให้สามีของเธอเสียชีวิตต่อหน้าเธอ ซึ่งตัวเธอก็สะใจและชอบใจมาก ที่สามีเธอตาย และก็หยิบโทรศัพท์ของสามีเธอ โอนเงินให้ตัวเธอเองหมดตัว ตัดมาที่ปีศาจชาย หลังจากที่เขาไปซื้อเค้กเพื่อจะเอามาให้เจ้าของโรงงาน ซึ่งตัวของปีศาจชาย เรียกเจ้าของโรงงาน ว่าพ่อ เขาได้จ้องมองพ่อของเขา ที่กำลังมีความสุขอยู่กับครอบครัว ของพ่ออย่างมีความสุข แต่เขาก็รู้สึกอิจฉา และโกรธมากๆ ที่ไม่เคยทำกับเขาแบบนี้บ้าง เจ้าของโรงงานก็ออกมาหาปีศาจชาย เพื่อมาเอางานที่สั่งไว้ และสอบถามว่างานเรียบร้อยดีไหม ขณะที่เจ้าของโรงงานกำลังจะเรียกเขาให้ไปหาอะไรกินในร้าน ตัวปีศาจชาย ก็ได้บอกว่าเขาได้ทำภารกิจนี้พลาดไปทำให้เจ้าของโรงงานโมโหมาก และเรียกให้เดินเข้ามาหลังร้านทันที เจ้าของโรงงานได้เรียกเขามาซ้อมหนักมาก ด้วยความโมโห เพราะงานที่สั่งทำเกินที่สั่งไป และยังไปฆ่าคนตายอีก ปีศาจชายคนนั้น ก็ได้บอกว่าเขาขอโทษ เขาผิดไปแล้ว เมื่อเจ้าของโรงงานถามว่าทำไมต้องฆ่า ปีศาจชายคนนั้น ก็บอกว่าเขาชอบฆ่าคนมากๆ ตัดมาที่ร้านบะหมี่ ทุกคนก็กำลังทำงานกันภายในร้าน พระเอกก็ได้ออกมาทำความสะอาดหน้าร้าน ป้าชูก็คุยกันหานาว่า พระเอกน่าสงสาร สักวันหนึ่งถ้าพระเอกรู้ว่าพ่อแม่เขาโดนฆ่า โดยมีคนบงการอยู่ พระเอกจะต้องรู้สึกยังไง และจะเสียใจแค่ไหนกันนะ ขณะที่ พระเอกกำลังกวาดพื้นหน้าร้านอยู่ พื้นที่พลังก็ได้เกิดมาตรงหน้าของพระเอก พระเอกก็ได้ลองเล่นกับพื้นที่พลังนั้นอย่างสนุกสนาน ขณะนั้น ฮานาก็ตกใจที่ได้เห็นที่พระเอกกำลังเล่นกับพื้นที่พลังอยู่ และลุงโมทักก็เห็นก็ตกใจมาก ขณะที่พระเอกกำลังเล่นพื้นที่พลังอย่างสนุกสนาน พื้นที่พลังก็ได้หายไปเอง และพวกในร้านก็รีบพาตัวพระเอกเข้ามาในร้าน และถามพระเอกว่าทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เพราะไม่มีเคาน์เตอร์คนไหนทำได้มาก่อนเลย พวกนั้นเลยลากพระเอกมาข้างล่างของร้าน และให้พระเอกทำการเรียกพื้นที่พลังออกมา ขณะที่พระเอกกำลังทำสมาธิที่จะเรียกพื้นที่พลัง พระเอกก็ตะโกนออกมา และทำท่าทางหลายอย่าง แต่พื้นที่พลังก็ไม่ออกมาเลยสักนิดทำให้พวกพระเอกทั้งหมด ต่างก็เซ็งและด่าพระเอกกัน ป้าชูก็เลยตบหัวพระเอกไปหนึ่งที และชวนพระเอกไปกินไอติม ขณะที่พวกเขากำลังกินไอติมกันอยู่ พระเอกก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าจะสแกนเจอปีศาจสาวคนหนึ่ง และฮานาก็สแกนเจอเหมือนกัน และก็รีบเตรียมตัวกัน ขึ้นรถไปหาปีศาจที่ห้างสรรพสินค้า ขณะที่อยู่ในรถ พวกเขาก็คุยกัน ว่าพระเอกต้องตั้งสติให้ดี พระปีศาจสาวตัวนี้ คือระดับ3ที่มีพลังจิตและสามารถอ่านความทรงจำได้ ฮานาก็บอกว่า เวลาคิดถึงเสียงย่างหมูสามชั้น แล้วจะมีสมาธิมากขึ้น และบอกให้พระเอกลองหาอะไรที่ทำให้มีสมาธิ มาคิดให้มีสมาธิในการต่อสู้ หรือควบคุมอารมณ์ได้ พระเอกก็บอกว่าเขาก็ชอบเสียงย่างหมูสามชั้นเหมือนกัน และพยายามคิดถึงเสียงย่างหมูสามชั้น ดังชาชา ตัดมา เมื่อพวกเขามาถึงห้างสรรพสินค้า ลุงโมทัก ก็สั่งให้แยกกันหาปีศาจ เมื่อเจอแล้วให้บอกกันก่อน ห้ามลงมือคนเดียวเด็ดขาด ขณะที่พวกเขาแยกกันค้นหาปีศาจ พระเอก เดินหาและคุยโม้ไปเรื่อยๆ ขณะนั้น ปีศาจสาว ได้แวะร้านค้าในห้างเพื่อซื้อของ เมื่อปีศาจสาวเห็นพนักงานใส่สร้อยสวย ปีศาจสาวเลยกระชากสร้อยเส้นนั้น ออกจากคอพนักงาน ทำให้พนักงานตกใจ และกดปุ่มฉุกเฉินเรียกรปภ เมื่อรปภเห็นก็ทำการสั่งการค้นหาและจับตัวให้ได้ ขณะที่ปีศาจสาว เดินออกมาและเดินดูของ พระเอกก็กำลังเดินมาทางเดียวกับปีศาจสาว เมื่อเดินผ่านกัน พระเอกก็รู้สึกได้ว่าสาวคนนี้คือปีศาจ และพระเอกก็บอกพวกเขาว่าพระเอกเจอปีศาจสาวแล้ว และพระเอกกำลังเดินตามไป ลุงโมทักก็รีบวิ่งไปหาพระเอก ฮานาก็รีบวิ่งไปหาพระเอกเช่นกัน ป้าชูก็บอกพระเอกว่า อย่าเพิ่งทำอะไรให้รอพวกเขาก่อน เมื่อปีศาจสาวกำลังเข้าไปในลิฟต์ พระเอกเลยตัดสินใจ เดินตามเข้าไปในลิฟต์ด้วย เมื่อลิฟต์ปิดลิฟต์ก็ได้เลื่อนลง พอถึงชั้นลิฟต์เปิด คนในลิฟต์ก็ออกกันหมด เหลือในลิฟต์แค่สองคน พระเอกกับปีศาจสาว ขณะนั้นปีศาจสาว ก็พูดกับพระเอกว่า เธอเป็นใครตามฉันมาทำไม และก็เดินเข้าไปหาพระเอก และซ้อมพระเอกจนพระเอกสลบไป ขณะที่พระเอกสลบไป ปีศาจสาวก็กำลังจะออกจากลิฟต์ เมื่อลิฟต์เปิด ก็เจอฮานารออยู่หน้าประตูลิฟต์ และฮานาก็เข้ามาสู้กับปีศาจสาวในลิฟต์ ต่อสู้กันไปกันมา สักพักฮานาก็เสียท่าให้ปีศาจสาว ปีศาจสาวเลยจับบีบคอและพยายามจะฆ่าฮานา ปีศาจสาวเลยใช้พลังดูอดีตของฮานา และก็พูดกับฮานาว่า อดีตของฮานาที่รอดตายมาคนเดียว ทั้งครอบครัวตายกันหมด และหัวเราะออกมา พระเอกก็ฟื้นขึ้นมาได้ยินที่ปีศาจสาวพูดพอดี และพระเอกก็เข้าไปช่วย ฮานา พระเอกกับฮานา ก็สู้ปีศาจสาวไม่ได้เลย ขณะที่ลิฟต์กำลังเปิด ปีศาจสาวก็เจอลุงโมทัก หน้าประตูลิฟต์ และลุงโมทักก็ต่อยปีศาจสาวสลบไป ขณะนั้น พวกรปภ.ก็มาถึงพอดี เพื่อจะจับปีศาจสาวไปหาตำรวจ เพราะเขาได้ขโมยสร้อยของพนักงานมา ลุงโมทัก เลยต้องปล่อยปีศาจสาวไปก่อน และลุงโมทักก็รีบปิดลิฟต์ และหนีออกมาขึ้นรถที่ป้าชูมารอข้างล่าง ขณะที่อยู่ในรถ ฮานาก็อารมณ์ไม่ดีและเศร้ามาก ทำให้พระเอกก็เป็นห่วงฮานามาก เมื่อกลับมาถึงร้านบะหมี่ ฮานาก็ขอตัวลงไปห้องซ้อมล่างร้านบะหมี่ ทำให้ป้าชูและลุงโมทัก ก็งงว่าฮานาเป็นอะไรไป พระเอกก็เลยขอตัวจะตามฮานาไป ขณะที่ ฮานา ลงมาห้องซ้อมใต้ร้านบะหมี่ ฮานาก็ซ้อมกับกระสอบทราย ด้วยความโกรธที่ปีศาจสาวได้อ่านอดีตของเขา ซึ่งเป็นอดีตที่ฮานาอยากลืมมากๆ และพระเอกหยิบชุดย่างหมูมา และลงมาหาฮานา ฮานากำลังโกรธก็ด่าพระเอก ว่ามาทำอะไรตรงนี้อารมณ์ไม่ดี พระเอกก็เลยบอกว่า เขาปลอบใจใครไม่เป็นหรอก แต่มีหมูสามชั้นมาย่างเท่านั้น ฮานาก็เลยเดินมาหาพระเอก และฟังที่พระเอกพูด และพวกเขาก็คุยกันอย่างสนุกสนาน และฮานาก็บอกกับพระเอก ว่าเดี๋ยวเขาย่างเองดีกว่าพระเอกย่างหมูไม่ได้เรื่องเลย และพวกเขาสองคนก็กินหมูสามชั้นย่างกันอย่างอร่อย และฮานาก็สอนการต่อสู้ให้พระเอก ตัดมาที่ลุงโมทัก ก็มาตามนัดที่ตำรวจสาวนัดมาเจอกันที่ร้านอาหาร และเอาหลักฐานจากโทรศัพท์มือถือที่กู้มา เอามาให้ตำรวจสาว และก็ชวนกันไปหาข้อมูลตามรูปที่ได้มาเลย เพื่อไปหาหลักฐานใหม่ เพื่อจะมีหลักฐานเพิ่มมาดำเนินคดีได้ ตัดมาที่ พระเอกกำลังรอรถที่จะกลับบ้าน พระเอกก็เห็นฮานา กำลังเรียกรถเพื่อจะไปไหนสักที่หนึ่ง พระเอกสงสัยก็เลยตามฮานาไป ตัดมาที่ลุงโมทัก กับตำรวจสาว มาหาสถานที่ตามรูปภาพที่ได้มา และก็เข้าไปในตึกร้างแห่งหนึ่ง ที่เคยมีคดีตามรูปนั้น ลุงโมทักกับตำรวจสาว ก็แยกกันหาหลักฐานที่เหลืออยู่ จนลุงโมทักก็เจอรอยเลือดที่อยู่หลังกำแพงนั้น ตัดมาที่ตัวโกงใหญ่ หรือสสชั่วกำลังหาเสียงอยู่ เลขาก็มาบอกว่างานผิดแผนและมีคนตาย ตัดมาที่ตำรวจสาวกับลูกน้องใหม่ ก็มาที่เกิดเหตุ ที่มีคนร้ายฆ่าในบ้าน และมาเก็บหลักฐานหาข้อมูลว่าใครเป็นคนร้าย และทำไมต้องโดนฆ่า แถมยังฆ่าแบบโหดมากๆ ตัดมาที่ พระเอกก็ตามฮานามาถึงที่ที่หนึ่ง และฮานาก็เดินเข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็คือบ้านเก่าของฮานา สมัยที่อยู่กันครบครอบครัว ฮานาได้คิดถึงครอบครัวของเขา จึงได้มาบ้านหลังเก่า ขณะนั้น ฮานาก็ได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เมื่อฮานากำลังจะเปิดประตูไปดู ก็มีเด็กสองคนวิ่งออกมาพอดี ฮานาก็ตกใจว่าบ้านร้างแบบนี้ มีคนอยู่ได้ยังไงกัน พระเอกก็รีบเข้ามาดูว่าเสียงอะไร ฮานาก็บอกว่า เขารู้นานแล้วว่าพระเอกตามเขามา และพระเอกก็เข้าไปคุยกับเด็กสองคนนั้น ซึ่งพระเอกรู้จัก และเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนของพระเอกด้วย ตัดมาที่สสชั่วกับพวก ได้นัดมาคุยกันที่ร้านเหล้า เมื่อเจ้าของโรงงาน เดินเข้ามาว่างานเรียบร้อยแล้วตามที่สั่ง เจ้าของโรงงานก็โดนลูกน้องสสชั่ว เอาแก้วปาใส่หัวแตก เพราะเจ้าของโรงงานทำภารกิจผิดพลาด และลูกพี่ของได้นักเลงหัวเกรียน หรือไอ้แว่น ก็พาเจ้าของโรงงาน มาที่อีกห้องหนึ่งของร้าน และมาคุยกัน ที่เรื่องคนที่ไปทำภารกิจ ได้ทำผิดไปจากแผนเดิมมากทำให้แผนของสสชั่วเกือบพัง แต่ยังดีที่มีคนช่วยแก้สถานการณ์นี้ได้ และไอ้แว่น มันก็บอกกับเจ้าของโรงงานว่า ให้ไปปิดปากคนที่ทำภารกิจผิดพลาด ก่อนจะโดนจับและเกิดปัญหาตามมาถึงสสชั่วได้ ตัดมาที่ในห้องสสชั่วและพวก ได้คุยกันถึงเรื่องภารกิจที่ผิดแผนไป แต่ก็ดีว่ายังมีคนช่วย คือผู้กำกับโรงพักนั้นเอง ตัดมาที่ พระเอก โทรหาลุงโมทัก และถามว่าพระเอกจะให้เด็กสองคนไปนอนร้านบะหมี่ได้ไหม ขณะนั้น ไอ้นักเลงหัวเกรียน ได้ขับรถผ่านลุงโมทักไปพอดี ลุงโมทักก็บอกกับพระเอก ว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาที่พระเอกอยู่ ตัดมาที่ไอ้นักเลงหัวเกรียน กับพวกลูกน้อง มาเก็บเงินกู้จากชาวบ้าน ไอ้นักเลงหัวเกรียน มันได้สั่งให้ลูกน้องมันทำงานให้เรียบร้อย แล้วเขาจะนอนเสพยารออยู่ในรถ ตัดมาที่ลุงโมทักมาหาพระเอก พระเอกก็เล่าเรื่องเด็กสองคนให้ลุงโมทักฟัง และขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ พวกนักเลงมันก็บุกเข้ามาในบ้านพอดี และจับเด็กไว้หนึ่งคน จึงทำให้ฮานาโกรธ และกระทืบพวกนักเลงนั้น เมื่อหนึ่งในพวกนักเลงเห็นลุงโมทัก ก็ตกใจมาก ที่ลุงโมทักยังไม่ตายได้ยังไงกัน และพวกพระเอกก็กระทืบพวกนักเลงพวกนั้น ขณะนั้นลุงโมทักก็เห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในรถ เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และลุงโมทักก็เข้าไปถามว่าเป็นหัวหน้าพวกนักเลงใช่ไหม เมื่อไอ้นักเลงหัวเกรียน เห็นลุงโมทัก มันก็ตกใจมาก และมันก็รีบขับรถหนีลุงโมทักอย่างเร่งรีบ ลุงโมทักก็วิ่งตามมัน จนมันถอยรถไปชนกับกำแพง ลุงโมทักก็กระโดดขึ้นมาหน้ารถมัน ไอ้นักเลงหัวเกรียนมันก็บอกว่า แกตายไปแล้วไม่ใช่หรอทำไมมาอยู่ที่นี้ได้ ลุงโมทักก็ค่อยๆจำได้ว่า ไอ้นักเลงหัวเกรียน เป็นคนที่จะฆ่าลุงโมทักเมื่อ7 ปีก่อน จบ EP 5 ติดตามต่อ EP 6